มีคนแชร์ภาพนี้กันเยอะมากเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
มีรถกระบะลักษณะน่ะเป็นโหลดต่ำแบบโหลดเตี้ยๆแล้วก็ขับรถซิ่งขับเร็วมากปาดไปปาดซ้ายปาดขวาไปเรื่อยๆสุดท้ายเสียหลักนะคะพุ่งชนเกาะกลางวันนี้เรามีภาพเหตุการณ์เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะลักษณะนะคนกำลังข้ามถนนนะเกาะกลางอยู่ๆเนี่ยคุณผู้ชมดูรถกระบะมาแบบนี้ชนกับรถเก๋ง
เออ โอ๊ย
เขาตกใจเลยนะคนที่อยู่เกาะกลางตรงนี้คนที่กำลังข้ามถนนอยู่เนี่ยต้องบอกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลยทีเดียวเนี่ยเนี่ย
ตกใจ ดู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 
เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกระบะมาละมาละโอ้โห
โอ๊ยอุ๊ยหลบทันนะ
เขาลงไปนั่งอยู่ที่เกาะกลางเลยทีเดียวนะคะต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้กำลังจะข้ามถนนคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยเหมือนมองว่าเขาดีนะว่าเขามองซ้ายมองขวาแล้วก็มองว่ารถกระบะพุ่งมาเร็วเขาเลยหลบไปเห็นไหมไม่งั้นโดนชนจังๆเลยนะคะอยู่ๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วบางคนบอกว่าโชคดีว่าเธอไม่เจ็บจริงๆแล้วเธอ
ใช่
อืม
เจ็บนะ
เจ็บนะเจ็บเจ็บ
เจ็บ ภาพนี้เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะที่จากกล้องหน้ารถของรถเก๋งที่ประสบอุบัติเหตุค่ะนี่ภาพนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ารถเนี่ยขับมาด้วยความเร็วนะคะแล้วก็มาปาดกระทันหันเนี่ยเนี่ยมาแล้วก็ทำให้รถน่ะเสียหลักนะคะ
อืม
แล้วทำให้พุ่งชนเนี่ยอยู่ดีปาดหน้ากระทันหัน
โอ้โอ้ย โอ้โอ้โอ้โห
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยแล้วก็ทำให้พุ่งชนต้นตาลอย่างแรงเลยแล้วรถเก๋งก็เลยแบบลากอ่ะด้วยความที่มาเร็วกันทั้งคู่ก็ลากไปไกลหลายเมตรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่บนถนนเทพกระษัตรีขาออกที่ถลางจังหวัดภูเก็ตนั่นเองตรวจสอบพื้นที่นะคะพบผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามคนด้วยกันคนแรกคือคนขับรถยนต์ทั้งสองคนและคนที่สามค่ะก็คือผู้หญิงที่กำลังข้ามถนนอยู่ตรงเกาะกลางนี่แหละ
ฮะ
หลักๆแล้วผู้หญิงที่กำลังข้ามถนนเนี่ยที่เฉียดไปไม่ต้อง
อืม อืมอืม
คือไม่ได้โดนชนจังๆเนี่ยแต่สรุปแล้วกระดูกที่ขาเธอหักนะคะ
โอ้โหเหมือนโดนเฉี่ยวอะเนาะ
แล้วเขา จริงๆมันมีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะเป็นคลิปตรงสี่แยกของกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
อืม อืม ใช่ ค่ะรถกระบะ
ที่ ที่ให้เห็นเลยว่ารถกระบะเนี่ยฝ่าไฟแดงวูบออกไปก่อน
ลักษณะเหมือนรถซิ่งอ่ะ
อืม
ใช
แบบอ่ะกำ
อืม
่
ลังแบบเนี่ยเขาติดไฟแดงกันอยู่ก็ฝ่าไฟ
กระบะคันนี้ใช่ไหม
อืม
แดงแล้วฝ่าไฟแดงเสร็จปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาดขวา
ใช่
เออ
มาตลอดเลย
อืม
แล้วก็จนมาถึงถึงที่เกิดเหตุแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
เนี่ย
ถูก
เกิดขึ้นแบบนี้
คลิปนั้นน่าจะเห็นเลยว่า
ค่ะ อืม
กระบะผิดแน่ๆ
ผิด
อืมอืม
เขาฝ่าไฟ
แน่นอน
อืม
แดงขับแล้วแบบเธอเห็นไหมมันควันขึ้นเลยนะเบิ้ล
อืม
เออเออ
ควันดำ
ออกไป
คือ
ซิ่ง
อย่างเงี้ย
ตอนแรกแบบติดไฟแดงอยู่นะติดไฟแดงเสร็จแล้วก็มีการเบิ้ลเครื่องบึ้นบึ้น่บึ้นควันดำออก
ใช
ค่ะ
ไปฝ่าไฟแดงฝ่าไฟแดงเสร็จเนี่ยก็คือปาดซ้ายปาดขวาขับด้วย
ใช่
นี่
ความเร็วสูงมาตลอดเลย
แล้วก็รถก็คุมไม่ได้ก็ไปปาดเข้า
ค่ะแต่เนี่ยดูสิอยู่ดีก็มาตัดหน้ารถเขาอย่างเงี้ยยังไงก็เบรกไม่ทันเนี่ยเห็นไหม
เออเนี่ยเนี่ย
อืม
อยู่ดีก็เนี่ย
โอ้ย
ปึ๊กขึ้นมาใครจะเบรกทันก็ต้องชนอยู่แล้ว
โอ้ยตัดเร็วนะเออ
ชนอยู่แล้วแล้วเขาขับเลน
ทำไมอ่ะ
อืม
เลนซ้ายด้วยยังไงมันก็ไม่ทันเลนขวา
เขา
ขวาขวาเลนขวายังไงก็ไม่ทัน
เออเลนขวา เบรกไม่ทันหรอก
สติสัมปชัญญะเขาปกติไหมอ่ะ
ไม่รู้แต่เขาซิ่งมาตั้งแต่แรกเลยก่อนเกิดอุบัติเหตุก็ซิ่ง
เออ
ถูก
มาตลอดทางเลย
ซึ่งคนที่ข้ามถนนเนี่ยครับเขาก็กังวลนะเขาบอกว่ารถไม่รู้มีประกันหรือเปล่าเพราะเขาเอง
อืม
อืม
เนี่ยก็ต้องแบบ เข้าฝงเข้า
ตอนนี้เขาผ่าตัด
โอ้
เฟือกผ่าตัด
ตอนนี้ผ่าตัดเพราะว่ากระดูกหักตรงข้อเท้าอะหัก
โอ้โฮ ครับ
น่าจะขนาดหลบแล้วเราว่าล้อรถน่าจะไปทับขาเขา
ใช่ เขาก็บอกว่า
เออๆ
อืม
เขาว่าต้องหยุดงานเยอะยาวเลย
อืม
ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเยียวยาเขาไหมก็ฝากด้วยละกันสำหรับคนที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยไม่รู้ว่ารถกระบะเนี่ยเขามีประกันไหมก็ต้องคอยดูอะไรกันต่อไปนะ
ครับ อืม
อืม
แฉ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 ข่าวเช้า